สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงหมาของเราครับแน่มีหมาอะไรบ้างครับ เอาหมาตัวนี้วิ่งเอาหมาวิ่งแล้วเอาหมาลับเบอร์เลยครับแน่ เอาหมาชมพูครับ อ้าวร้องกันใหญ่เลยครับร้องกันใหญ่แล้ว โอ้ยเอา เอาไม่เอาครับเอาหมูดีกว่าหมูดีกว่า เอา อ้าวหมูตัวนี้นอนเต้นเลยครับอ้าว ดูไก่ด้วยครับไก่ด้วยครับ อ้าว อะไรครับซุปเปอร์ฮีโร่ครับซุปเปอร์ฮีโร่ โอ้โอ้โอ้ อ้าว ครับ อ้าวมีอะไรครับ หมา Pikachu Pikachu ลุกขึ้นมาเอา นอนดีกว่านอนดีกว่า อ้าว หมาม่วงหมาม่วง มีแมวครับแมว มีลิงอ้าวโอ้อย่าลิงครับลุกขึ้นมาเต้นหน่อยแล้วลิงออกมาเอาวิ่งหน่อย มาระเบิดมาระเบิดมาระเบิดระเบิดวิ่งไปครับมาระเบิดวิ่งไป เอา เอา มาให้แล้ว โอ้ เอาแบบโม ดอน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  เอา โอ้เต้นนะครับเต้นนะครับเต้นนะครับเต้นหน่อย โอ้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  อ๋อ ไดโนเสาร์ตีกลองตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย แน่แน่แน่ โอ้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 เต้นเลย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  อ๋อแน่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 โอ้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  โอ้ โอ้ อ๋อแน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย